เบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับทับคำพี แสงธรรมส่องสองพันกว่าปีที่พอจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงหรอกนะ หากว่าเรามีทานศีลภาวนา ทั้งโลกาคงแจ่มแจ้งด้วยแสงธรรม แสงธรรมส่องสองพันกว่าปีคำพีเปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสว่าสรรพสิ่งไม่แน่นอน ให้ถอนภาวนา พาพ้นภัย แสงเพียงส่องพร้อมแต่งธรรมที่นำอยู่ จะยังอยู่
มันคือบ่เขียนลงล่ะ
ทุกโทษกรรมนำสู่ใส
มันคือบ่เขียนลงล่ะ
เราชาวพุทธช่วยกันจุดเทียนแห่งใจ จะส่องให
โอ้ย้
แสงธรรมอยู
แม่นอ่ยู่
ทั่วโลกา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อ บูชา ขอ บูชา คุณพระพุทธองค์ได้ตรัสรู้ ธรรม มา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อ บูชา ขอ บูชา คุณพระธรรม องค์ได้ทำบำเพ็ญเพียร มา ดวงดอกไม้ มา ตั้งไว้ เพื่อ บูชา ขอ บูชา คุณพระสงฆ์ งดำรงพระธรรมวินัย ดอกไม้ ตั้งใส่ขัน เรียงเป็นฐาน อยู่สอนลาน วางพระ ปานุกร ถ
อืม
วายพรทุกองค์เถิด ขอเชิญภิกษุสงฆ์ จงนิมนต์ รับดอกไม้ ถวาย เพื่อ
อืมเอา
สุขี
สาธุสาธุสาธ
จงปรา
ุ
ณีปวงข้า เถิด
มันเป็นบูชาพอดีเลย นั่นเลย เออ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ
ถวายสังฆทานเลยเอ
อนุโมทนาคุณจตุพรเกี่ยวกอทำบุญให้วันเกิดหนึ่งร้อยบาท
อ
แม่หนึ่งระดาสมบูรณ์บ้านขมิ้นหนึ่งร้อยบาทแม่อ่อนสา ยงยิ่งของครอบครัวที่ให้พ่อแม่ญาติญาติที่ล่วงลับไปสร้างตึกสงอาพาธก็สองร้อยบาทอนุโมทนาสาธุนิพพานะปัจจโยโหตุน้อมจิตน้อมใจถวาย บูชาเข้าพระพุทธ ภัตตาหารสังฆทานตามลำดับดังนะโมพร้อมกันเด้อ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สุทินัง
สุทินา
วัตเมธานั
วัตเมธา
ง ทานังเม
ทานัง
ปริสุทธั
ปาริสุทธา
ง นิพพานั
นิพพานัง
งปรมังสุขั
ปรมังสุขัง
ง นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหต
ปัจจุโยโห
อิมังสุป
ติมา
พยัญชนะสัมปันนั
โสปะพยัญชนะสัมปันนัง
ง สาลีนังโอทนัง
สาลีนัง โอทานัง
โอท กังวรัง
โอทากังวรัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
โอเชมะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอบูชา
ขอบูชา
ซึ่งข้าวสุกแห่งข้าวสาลี
ซึ่งข้าวสุก แห่งข้าวสาล
พร้อมีทั้งแกงกา
พร้อมทั้งแกงกา
และน้ำอันประเสริฐนี
และน้ำอันประเสริฐนี้
้ แด่พระพุทธเจ้า
แด่พระพุทธเจ้า
อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยังภันเต
ภัตตานิสะปริวาราน
ภัตตา นิ สัปริวารานิ
ิ ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมาน
อิมานิ
ิ ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สัปริวารานิ
ปฏิคันหาต
ปฏิคันหาต
ุ ธัมหากันเจวะ
ุ ทาหากันเจวะ
มาตาปิต
มาตาปิตุ
ุ อาทีนันจา
อาทีนันจา
ยาตกานั
ยาตกานัง
ง การกตานั
การกตานัง
ง สัพพสัตตานัง
สัพพสุตานัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะ
นิพพานายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลา
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ย ขอน้อมถวา
ขอน้อมถวาย
ย ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
้ แด่พระส
แด่พระสงฆ์
งฆ์ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
โปรดจงรับ
โปรดจงร
ภัตัตาหารพร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
บ ภัตตาหาร พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโย
เพื่อประโยชน์
ชน์เพื่อความสุขเพื่อมรรคผลพระนิพพาน
เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลพระนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศถวาย
ขออุทิศถวาย
แด่พระบาทสมเด
แด่พ็ระบาทสมเด็จ
จ พระปรเมนทร
พระปรมี
พระมหาอานันทมหิด
พระ
ล
มหาธามหิดล
รัชกาลที่แปด
รัชกาลที่แปด
ของบูรพมหากษัตริย์
ของบูรพมหากษัตริย์
ทุกทุกพระอ
ทุกพระองค์
งค์และขออุทิศให
และข้ออุทิศให้
หลวงปู่อ่อนจันทวังโส
หลวงปู่อ่อนจันทวังโส
แม่นางสมพงษ์พา
แม่นางสมพงษ์ภา
พ่อพาแม่ลุนตะลุวัน
พ่อพาแม่ลุงตาลุวา
เป็นต
เป็นต้น
้นบิดามารดา
บิดามารดา
ปู่ย่าตายายครูปัชฌาย์อาจา
ปู่ย่าตายาย ครูอาจา
รย์ ญาติสนิทมิตรสหาย
รย์ ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี
ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี
ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี
ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ด
พร้อมทั้งบูรพช
ี พร้อมทั้งบุรพชน
นบูร พาจารย์
บุรพาจารย์
เทวดาอารักษ์
เทวดาอารักษ์
เจ้ากรรมนายเว
เจ้ากรรมนายเว
ร ผีสางวิญญาณเปรตอสุรกายทั้งหลาย
ร ผีสางวิญญาณ เปรตอสุรกายทั้งหลาย
สัมภเวสีทั้งหลาย
สัมภเวสีทั้งหลาย
พระภูมิเจ้าที
พระภูมิ่เจ้าที่
พระแม่นางธรณ
พระแม่นางธรณ
ี ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ี ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุ
ถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์
กข์ ถ้ามีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ถ้ามีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไป
เรายินดีในทาน
เรายินดีในทาน
การให้สิ่งของขอจงให้สำเร็จ
การให้สิ่งของ ขอจงให้สำเร็จ
ซึ่งอาสาวะไข
ซึ่งอาสาวะไข
ย สิ้นไป
สิ้นไป
แห่งเครื่องดองสันดาน
แห่งเครื่องดองสันดาน
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหต
ปัจจุโย โหตุ
สาธุ อ่าสาธุสาธุ เออ นี่
เตรียมสาธุการพร้อมกันอีก
วิวดีเอามาให้ครับ
อืม
ครั้งหนึ่งหนึ่งสองสาม
วิวดีเอามาให้ครับ ที่ว่าไปบ้านเมืองแคนนะครับมื้ออื่น
สา ธุ นิพพานะปัจจโยโห ตุ